สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ รุ่นที่ลดราคาน่าซื้อ ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องรีวิว iPhone รุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังค่อนข้างที่จะน่าซื้อแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ใครที่มีงบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถเลือกรุ่นนี้ไปใช้งานได้สำหรับ iPhone 12 นะครับ หัวข้อวันนี้ iPhone 12 ยังน่าซื้อไหมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นตัวกล่องของเขานะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องนี้ผมสั่งมาจากทางด้าน Lazada นะครับ เป็นรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ สีที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นสีเขียวใบตองอ่อนนะครับ หรือว่าสีเขียวมิ้นท์นี่นะครับ ก็จะอยู่ในซองพลาสติกเป็นอย่างดี ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องบางนะครับ รุ่นนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่อง ก็จะมีตัวเครื่องวางอยู่แบบนี้นะครับ หันด้านหลังออกมาข้างหน้า iPhone 12 กล้องเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ให้มา สอง ตัว ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีแฟลช แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลาง นี่นะครับ เป็นตัวเครื่องของเขา น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็เครื่องไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับ มีคู่มือในการใช้งานที่เป็นแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ ภายในซองคู่มือก็จะประกอบไปด้วยเข็มจิ้มซิมนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ มีหนังสือรับรองจากกสทช.นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสติกเกอร์โลโก้ของ Apple หนึ่ง ลูกนะครับ ก็มีมาให้ประมาณนี้สำหรับคู่มือของเขานะครับ นอกจากคู่มือก็จะมีเป็นสายชาร์จนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะครับ เป็นแบบ Type C to Lightning นะครับ นี่นะครับก็ต้องไปหาซื้อหัวชาร์จมาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราจะซื้อ iPhone ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ เราไปกันเร็วนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ให้ดูตัวอย่างเครื่องเท่านั้น นี่นะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้นะครับ เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ หน้าจอรุ่นนี้ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เท่ากันกับ iPhone สิบสาม iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า นะครับ มาดูรายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องนิดนึง ด้านล่างมีลำโพงอยู่สองฝั่งนะครับ ดูกันแบบใกล้ๆ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้ขอบของเขาจะเป็นสี เขียวอ่อนเป็นแบบด้านๆนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียง ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดจะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดใส่ได้หนึ่งซิมนะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องก็ไม่มีปุ่มอะไรเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้มีเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็จะมีเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนี่เป็นรายละเอียดโดยรอบของเขาส่วนด้านหลังนะครับ iPhone 12 มาพร้อมกับกล้องหลังสองตัวเป็นแบบแนวตั้งนะครับถ้าเทียบตอนนี้ก็เหมือนกับทางด้าน iPhone สิบหก รุ่นใหม่เลยนะครับมาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple เป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวฝาหลังจะเป็นสีเขียวแบบอ่อนๆนะครับหรือว่าเป็นสีเขียวมิ้นท์นี่นะครับเมื่อเราสะท้อนแสงก็จะเห็นโลโก้ของ Apple ได้อย่างชัดเจนแน่นอนว่าถ้าเราซื้อไปนะครับก็ต้องไปซื้อเคสมาใส่ด้วยนะครับเพราะว่าด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายมากๆรุ่นนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับนี่ก็จะเป็นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของเขาเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับเมื่อเปิดเครื่องก็จะมีโลโก้ของ Apple ขึ้นมาแบบนี้สำหรับขั้นตอนนี้เราก็ตั้งค่าไปได้เลยนะครับอยากจะเลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็สามารถเลือกได้รวมถึงถ้าเรามี iPhone รุ่นเก่าของเราเครื่องเก่าของเรานะครับเราก็สามารถมาถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องเก่ามา iPhone เครื่องใหม่ของเราได้แบบง่ายๆตรงนี้เราจะข้ามไปนะครับเมื่อตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ iPhone นะครับนี่นะครับเป็นหน้าจอของเขามีความสว่างแล้วก็สำหรับด้านหน้าจอจะเป็นรอยบากด้านบนนะครับ feeling ของการ touch screen ก็ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วก็ตามนี่เป็นการแกะกล่องรีวิวให้ดูตัวเครื่องนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆนั้นผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นราคาใหม่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกซื้อกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 ดูกันที่เครื่องศูนย์ไทยกันก่อนนะครับขายโดยทาง Apple โดยตรงซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบางสีหรือว่าบางความจุสินค้าก็จะหมดชั่วคราวแนะนำให้กดเข้าไปดูก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น หกสิบสี่ กิกราคาก็จะขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญลดราคากลางเดือนหรือว่า Lazada Mid Month Sale นะครับแนะนำให้กดเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนเผื่อว่าเราจะเก็บได้ราคาถูกนะครับในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับสำหรับสีมี หก สี ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ สองสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้จะเป็นเครื่องไทยนะครับมีให้เลือก สาม ความจุก็คือ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สั่งซื้อร้านนี้แถมฟรีนะครับเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกนะครับตัวเครื่องมีประกันให้แต่ว่าจะเป็นประกันร้านจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับแคมเปญ Mid Month Sale ก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยในส่วนของสีมี หก สีนะครับความจุมี สาม ความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 มี สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เครื่องไทยแท้โมเดลไทยนะครับแต่ว่ามีให้เลือก สอง สีเท่านั้นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นมีให้เลือก สาม ความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada มีทั้งเครื่องศูนย์เครื่องไทยแล้วก็เครื่องนอกนะครับสนใจร้านไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้วันนี้วันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ Lazada Mid Month Sale นะครับเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับลองกดเข้าไปดูคูปองกันก่อนถ้าเราถูกใจนะครับค่อยทำการสั่งซื้อดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านนี้โมเดลเป็นโมเดล แอล แอล นะครับเป็นเครื่องนอกมีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ประกันมีให้ หนึ่ง ปีนะครับแต่ว่าเป็นประกันร้านในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับมีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีอีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับ iPhone 12 มีให้เลือก สอง ความจุเป็นเครื่องนอกนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สอง ความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากร้านให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Banana ไอ ที นะครับมีสินค้าพร้อมจัดส่งเลยนะครับหรือว่าเราจะไปซื้อที่หน้าร้านของเขาก็ได้สำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท พิเศษเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขา นี่เป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 12 ล่าสุดนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 12 ลดราคาพิเศษให้นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดเหลือเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเป็นลูกค้าของ ais นะครับซื้อได้ที่ราคานี้เลย ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับให้เราไปทำเรื่องย้ายค่าย ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รวมถึงถ้ามี ais Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าของ ais นะครับวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยนะครับเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับมีให้เลือก สี่ สี ความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย True dtac นะครับสำหรับ iPhone 12 นะครับราคาที่น่าสนใจก็จะเป็นแบบสัญญา สิบแปด เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับโปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนลูกค้า dtac นะครับ iPhone 12 มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สำหรับ หกสิบสี่ กิกนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เหมือนกัน ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับ iPhone 12 นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าซื้อไหม รวมถึงสรุปข้อมูลของราคาข้อมูลของโปรโมชั่นมาให้ทั้งหมดนะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ